วันนี้ยามาฮ่าให้คุณมั่นใจไม่เหมือนใคร
ห้าปีนะคะนะคะอย่ามาให้ห้าปี
ยามาฮ่าเท่านั้นรับประกันทั้งคัน ห้า ปีค่ะ
ดีกว่ายังไงอะ
มั่นใจกว่าด้วยคุณภาพและการดูแลระดับ วี ไอ พี จาก Yamaha Pro Care ตลอด ห้าปี
รับประกันดีจัดคุ้มค่านานถึงห้าปีห้าปีอย่ามาให้ห้าปี
งั้นโอเค ยามาฮ่าคันนี้ค่ะ
กลับมาเช็คตามระยะทุกครั้งนะคะ
รับประกันทั้งคัน ห้า ปี ต้องยามาฮ่าเท่านั้น
นายชิดปาคำมาผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดเพชรบูรณ์ในฐานะยุติธรรมจังหวัดเพชรบูรณ์มอบหมายกับนางรุ่งการปาวนาพนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพลงพื้นที่ตรวจสอบศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทตำบลวัดป่าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเตรียมความพร้อมในการขออนุญาตเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทอย่างเป็นทางการโดยมีการชี้แจงถึงกฎระเบียบและข้อปฏิบัติต่างๆให้กับคณะทำงานศูนย์ไกล่เกลี่ยได้รับทราบโดยคณะทำงานศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทประจำตำบลวัดป่าอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ประกอบด้วยพันตำรวจโทสุรพงษ์หัวเมืองราชนายทัชพงษ์เสาธงนายเอกกรมาราธนันพันตำรวจเอกวิริยะคิดบานายสิงหเดชรักษาสัตว์และสมาชิกเข้าร่วมรับฟังวัตถุประสงค์โครงการเปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้เสียหายซึ่งได้รับความเสียหายจากการกระทำผิดของผู้อื่นเพื่ออำนวยความเป็นธรรมและให้คำปรึกษาด้านกฎหมายและรับเรื่องราวร้องทุกข์ปัญหาความไม่เป็นธรรมต่างๆทั้งนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ได้เปิดศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนไปแล้วทั้งหมดหกแห่งได้แก่ศูนย์ตำบลคลองกระจังอำเภอศรีเทพศูนย์ตำบลหล่มสักอำเภอหล่มสักศูนย์ตำบลบางบานอำเภอหล่มเก่าศูนย์ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนศูนย์ตำบลกองทูลอำเภอหนองไผ่และศูนย์ตำบลยางสาวอำเภอวิเชียรบุรีซึ่งศูนย์ทั้งหกแห่งนั้นได้รับอนุญาตจากกระทรวงยุติธรรมให้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วส่วนศูนย์ที่ตำบลวัดป่าอำเภอหล่มสักนั้นอยู่ในขั้นตอนของการสำรวจความพร้อมที่จะเปิดและคาดว่าจะได้รับการเปิดศูนย์ในเร็ววันนี้เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนต่อไป